สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับการรีวิวคาร์บู sonic ตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่าครับ นี้เราจะแกะให้ดูนะครับ ให้ดูพร้อม กันเลยครับ ว่าด้านใน เป็นยังไง <coughs> มันจะดีหรือไม่ดีก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าคาร์บูตัวตัวเก่านะครับ ใช้มาประมาณกับรถประมาณ เกือบเกือบจะยี่สิบปีแล้วทีนี้ <coughs> มันมีปัญหาครับ ก็คือ มันไม่ปิดน้ำมันสนิท รถนะขี่ได้อยู่ครับ ถ้าซ่อมถ้าซ่อมก็ขี่ได้อยู่ แต่ว่ามันแบบ เกิดอาการปิดน้ำมันไม่สนิท ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบ น้ำมันไหลลงท่วมหัวเทียน ท่วมห้องเครื่อง ก็เลยลองซื้อใหม่ดูครับ เผื่อมันจะดีแบบ ขี้เกียจซ่อมเล่นซ่อมศึกษาแล้ว ก็เลยแบบ จะซื้อใหม่เลย ซื้อลองดู เอา ซ่อมไว้ขี่เปลี่ยนรถพ่วงข้างครับ เพราะว่าขี่แต่คันเดียวมันก็แบบกลัวมันเสียเนาะ ก็เลยแบบจะซ่อม ซ่อมไว้ ขี่เปลี่ยนกันบ้างแบบ สลับกันอะไรประมาณนี้ครับ มันจะได้แบบ ช่วยๆกัน หัดเปลี่ยน นี่นะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีครับ แต่ว่าไอ้ไอ้นี่ราคาประมาณ สี่ร้อยสิบแปด บาทครับ สี่ร้อยสิบแปด บาทรวมค่าจัดส่ง ซื้อใน Lazada ครับ ครับ มาดูกันเลย จะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ ถ้าไม่ดีก็คงต้องซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นมา ให้มันทำงานร่วมกันครับ ที่กะเอาไว้ก็คือจะซื้อปั๊มไดอะแฟรม เคยเห็นไหมครับ ปั๊มน้ำที่เอาไว้ ติดกับถังพ่นยาครับ นั่นแหละ ที่เรียกว่าจะซื้อตัวนั้นมาทำงานร่วมกับตัวนี้ มันจะได้แบบไม่มีข้อผิดพลาดในการจ่ายน้ำมัน มีอะไรให้บ้างครับนี้ ดูสิครับว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า มีอะไรมาให้บ้าง อ๋อมีสายน้ำมัน แล้ว สองเส้น อะไรเนี่ย โอ้ ซองกันความชื้น ป้องกันสนิม เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหม ตัวเก่า ตัวใหม่ เทียบกันดูได้ หรือว่าจะแต่งแบบใส่สองคาบูดีวะ ก็ไม่แน่ครับผม อาจจะใส่สองคาบูเลยก็ได้ Sonic เหมือนทุกอย่างครับ เพียงแค่ว่า ไม่ให้ไอ้คอตัวนี้ไม่ให้ด้วย ให้มาแค่ตัวนี้ เหมือนกันทุกอย่าง หัวหาง ไม่เหมือนกันตรงที่ก้นมันครับ เห็นไหม ตัวนี้ จะไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ตัวนี้แบบ จะลึกมาก เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันก็ ก็น่าจะใช้ได้ครับ เพราะว่าคอ อากาศเข้าก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นโชค ครับ มันติดตามดูแล้วครับว่าไปใส่แล้วมันจะเป็นยังไง จะติดดีไหม เพราะว่าจะเอารถไปวิ่งดู ครับ ไป เตรียมตัวไป ใส่แล้ว ใส่เครื่องดู นี่ครับ หลังการติดตั้งเสร็จเนาะ คาร์บูไหมครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องปรับจูนอะไรนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้
แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ทีนี้เราก็ไปสรุปปัญหาได้เลยครับ ก็คือ ปัญหาของตัวเก่าก็คือ ไอ้บริเวณตัวที่แบบ ปิดน้ำมันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปให้ดู ปัญหาที่มันแบบว่า มันล็อกน้ำมันไม่อยู่ นี่ครับปัญหาที่คาบูเก่ามันเป็นคือน้ำมันมัน ไหลลงท่วมเครื่องยนต์เนาะ ก็เพราะมันเป็นสาเหตุตัวนี้ครับ ตัวนี้มันล้าก็คือ มันมีอัตราการล็อกนิดเดียวดูนะครับ เห็นไหมครับมันล้า ตัวนี้ครับนี่เห็นไหม ไอ้เขาเรียกอะไรนมหนูไม่แน่ใจ ประมาณนั้นครับไอ้ตัวที่ควบคุมการเปิดปิดน้ำมันนะ นี่เห็นดูไหมครับ มองไม่ชัด ดูมุมนี้ นี่ครับเห็นไหม ตัวนี้แหละครับนี่ ตัวนี้นี่ ตัวที่ยัดลงไปในรู มันทำให้แบบมันเกิดช่องว่างเกินไปครับ ก็คือแบบ มันห่างขึ้น ทำให้แบบอัตราการปิดน้ำมันมันน้อยมาก แล้วก็ปิดไม่แน่นด้วย จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำมันไหลลงท่วมลูกสูบ หรือท่วมหัวเทียนครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบสตาร์ทไม่ติดพอมันไหลลงท่วม เห็นไหมครับ ตัวเก่าตัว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 ใหม่นะครับเนาะมันไม่ต่ำอย่างนี้ มันสูงแบบโด่งเลย โด่งประมาณนี้ ขยับลงนิดเดียวก็แบบแทบจะปิดแล้ว เนี่ยครับ ตัวใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือมันไม่เกิดช่องว่างเลยครับ เวลากระดิกขึ้นมันก็ตาม กระดิกลงมันก็ตามตามแบบนี้ ก็คือมันกระดิกไปด้วยกันเลย แต่ว่าตัวนี้มันเกิดเป็นช่องว่างเล็กๆ ก็เลยทำให้น้ำมันมันไหลลงมาท่วมเลยทีนี้ ครับ ปัญหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไอ้นี่มันก็นานแล้วนะครับ ประมาณ สิบยี่สิบ ปีแล้วก็เลย ถือโอกาสเปลี่ยนซะเลยครับ
ครับผมก็ขอสรุปเพียงเท่านี้นะครับคลิป แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม